สวัสดี เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน นะครับ วันนี้พรรคก้าวไกล จะ ขอใช้โอกาสในการแถลงต่อเหตุการณ์สำคัญเมื่อคืนในที่ประชุมร่วมของรัฐสภา นะครับก็คือการลงมติโหวตในญัตติสุดท้าย ของเมื่อคืนซึ่งเป็นการ ตัดสินนะครับพิจารณาว่าจะเลือกระบบการเลือกตั้งที่เราก็เรียกกันว่าหารร้อยหรือหาร500นะครับซึ่งผลปรากฏว่า นะครับในญัตติที่ให้เลือกกันระหว่างจะหารร้อย500หรือ หาร100ตามที่พรรคก้าวไกลเสนอนั้น นะครับเสียงส่วนใหญ่ของที่ประชุมร่วมรัฐสภาคือ354เสียง ก็โหวตเห็นด้วยกับหาร500ส่วนเสียงของพรรคก้าวไกลร่วมกับพรรคอื่นๆที่เห็นด้วยกับหารร้อย ก็มีเสียง162เสียงซึ่งก็แพ้ไปเมื่อคืนนี้นะครับ ประเด็นปัญหาอยู่ที่ว่า เราเห็น นะครับแล้วยืนยันมาโดยตลอดว่าการแก้ไขระบบการเลือกตั้งนะครับผ่านพรบการเลือกตั้งให้เป็นระบบที่เราเรียกว่าหารร้อยนั้น ขัด นะครับ ขัดต่อ รัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติม นะครับ ซึ่งเจตนาชัดเจนทั้ง บทบัญญัตินะครับและการอภิปรายกันตอนพิจารณา แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญว่าต้องการที่จะเปลี่ยนไปใช้ระบบการเลือกตั้งแบบคู่ขนาน ไม่ใช่เป็นระบบแบบสัดส่วนผสม อย่างที่พรรคก้าวไกลเคยเสนอ ดังนั้น นะครับเมื่อเป็นแบบนี้พรรคก้าวไกลเอง ก็เสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งตามกรอบนี้มาโดยตลอดเพราะยึดความชอบด้วยรัฐธรรมนูญยึดความชอบด้วยหลักการที่ถูกต้อง แต่เป็นที่น่าเสียใจมากนะครับว่าเมื่อคืนนี้ การลงมติของรัฐสภานี้ได้เป็นไปเพียง ไม่ได้เป็นไปเพื่อต้องการจะออกแบบระบบการเลือกตั้งที่ดี ให้แก่ประชาชน แต่เป็นการลงมติเพียงเพื่อตอบสนองความต้องการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงเท่านั้น จนนำไปสู่การโหวต ที่ ขัดนะครับไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ในความเห็นของพวกเรายังยืนยันแบบนี้ เป็นการลงมติที่อัปยศที่สุดเพียงเพื่อสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์ ดังนั้นพรรคก้าวไกลยังยืนยันนะครับว่า เราไม่เห็นด้วยกับการแก้ไข การแก้พรบการเลือกตั้ง อย่างที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนนี้ นะครับและจะคัดค้านอย่างถึงที่สุด รวมถึงคัดค้านกระบวนการสืบทอดอำนาจ ของพลเอกประยุทธ์และจะร่วมมือกับ พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยและพี่น้องประชาชน เพื่อออกจากระบอบประยุทธ์ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นการตีความเรื่อง8 ปีนายกนะครับจะทำอย่างถึงที่สุดส่วนร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ที่มีปัญหาอยู่นี้ หากผ่านรัฐสภาไปได้นะครับ ตามมาตรา 132 ของรัฐธรรมนูญ ก็จะต้อง รัฐสภาจะต้องส่งไปให้ศาลฎีกา ศาลรัฐธรรมนูญ หรือคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากมีการ ส่งความเห็นกลับมาว่า ร่างพรบที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบเนี่ย ขัดต่อรัฐธรรมนูญก็จะถูกส่งกลับมายังที่สภาให้แก้ไขอีกครั้ง ถ้าเกิดกระบวนการแบบนั้นเราจะ ต่อสู้อย่างเต็มที่ ให้มีการแก้ไขร่างพรบ เป็นให้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญให้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเห็นเป็นท่าทีของพรรคก้าวไกลที่อยากจะย้ำต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับไปยังพี่น้องประชาชนในวันนี้ครับ ก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเชิญนะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับก็คือว่าตามมาตรา 132 เนี่ย มันเขียนระบุไว้แบบนี้นะครับซึ่งจะต่างจากร่างพระราชบัญญัติทั่วไป คือถ้าเป็นร่างพรปเนี่ยถ้าผ่าน วาระที่3ไปแล้วของที่ประชุมร่วม รัฐสภาไปแล้วเนี่ย จะต้องส่งไปให้ศาลฎีกา ศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องซึ่งก็น่าจะเป็นกกต.ที่เกี่ยวข้องที่สุดประเด็นคือเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับว่าทางประธานสภาเนี่ยจะส่งไปให้ทั้ง3องค์กรรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วยหรือไม่ นะครับถ้าหากส่งมาให้กกต.อย่างเดียว นะเราคงต้องมาหารือกันนะครับโดยเฉพาะในพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เห็นด้วยกันนะครับว่าเราจะพิจารณาอย่างดำเนินการอย่างไร นะครับแต่สิ่งที่เราเป็นกังวลมากที่สุดอีกอันหนึ่งที่ซ่อนเอาไว้ก็คือว่า หากมีเจตนาที่จะสืบทอดอำนาจโดยไม่สนใจกระบวนการใดๆเลยนะครับ สุดท้าย ด้วยความ ชุลมุนแบบนี้ อาจจะเกิดนำไปสู่การเดดล็อกแล้วไม่มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งรองรับหากมีการยุบสภาเกิดขึ้นด้วยซ้ำ นั่นเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะเห็นในที่สุดด้วยเพราะเท่ากับว่ามันเป็นการเอาอำนาจทั้งหมดในการกำหนดกติกาการเลือกตั้งไปไว้ในมือของพลเอกประยุทธ์โดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับซึ่งตอนนั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น นะครับ มี คำถามอีกไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะให้สสปฏิพัฒน์มีความเห็นเพิ่มเติมครับเชิญครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับผมสสปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับ อดีตกรรมาธิการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแล้วเป็นกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลในเรื่องของพรบเลือกตั้งและพรรคการเมืองนะครับ พรรคก้าวไกลตั้งแต่การทำงานใน การแก้ไขรัฐธรรมนูญจนถึงวันนี้นะครับจุดยืนเราสม่ำเสมอว่ายังไงก็ดีเนี่ยระบบการเลือกตั้งเนี่ยจะต้องออกแบบอย่างประณีตและเห็นแก่ประชาชนใช่ไหมครับ แล้วก็เรายืนยันว่ามันต้องแก้ไขในชั้นของสสรหรือเสนอโดยสสรถึงจะมีความชอบธรรม แต่ในเมื่อกระบวนการกระพ้องกระแพ่งมาถึงทุกวันนี้มาตราที่แก้เพียงแค่3มาตราเนี่ยทำให้เราไม่มี option เลยนะครับเราไม่มี option ที่จะเสนอระบบการเลือกตั้งอื่นใดนอกเหนือไปจากระบบคู่ขนาน เพราะนี่คือเจตจำนงของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งผมยืนยันเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเพราะผมอยู่ในกระบวนการทุกอย่าง และในชั้นของพรปนะครับกรรมาธิการเนี่ยเสียงส่วนใหญ่นะครับเมื่อวานเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังจริงๆเพราะว่ากรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่เนี่ยยืนยันในชั้นของกรรมาธิการตลอด ว่ายังไงก็ต้องหารร้อยเสียงของผู้แปรยติและผู้สงวนความเห็นในส่วนของ500นะเสียงเบามากนะครับในชั้นของกรรมาธิการ แต่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์กลับมีการเปลี่ยนท่าทีนะครับโดยเฉพาะของฝั่งสว ว่ายังไงก็จะเอา500ให้ได้ เพราะฉะนั้นผมยืนยันเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อำนาจบริหารเนี่ยแทรกแซงอำนาจนิติบัญญัติอย่างน่าสงสัยที่สุดและท่าทีของสวเมื่อวานนะครับ เสนอทุกเพื่อจะโหวตอย่างเดียว เรื่องนี้นะครับผมรู้สึกชัดเจนว่ายังไงก็ดีนะครับระบบการเลือกตั้งในรอบนี้ยังไงก็ยังเป็นเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองเท่านั้นของกลุ่มอนุรักษ์ อำนาจเดิม นะครับเรื่องนี้เองทำให้พรรคก้าวไกลนะครับ ประกาศชัดเจนตั้งแต่วาระที่1วาระที่2และจะชัดเจนในวาระที่3ซึ่งเราต้องดูท่าทีอย่างที่ท่านเลขาได้พูดนะครับว่ากระบวนการต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างแต่เราจะไม่ร่วมสังฆกรรมกับการที่เราจะไปยุ่งเกี่ยวกับการสืบทอดอำนาจและจะต่อต้านอย่างถึงที่สุดแน่นอนนะครับผมฝากพี่น้องประชาชนด้วยว่ายังไงก็ดีการเลือกตั้งไม่ว่าจะถูก ปกครองนะครับหรือถูกแทรกแซงด้วยอะไรก็ดีแต่เราต้องมีความหวังในการเลือกตั้งว่าเรายังสามารถชนะได้และด้วยกติกาจึงเป็นยังไงก็ตามนะครับเมื่ออำนาจกลับอยู่ในมือของประชาชนในครั้งหนึ่งเราจะต้องชนะในการเลือกตั้งด้วยกันนะครับ ครับเดี๋ยวจะให้ท่านสสประกรณ์วุฒินะครับที่ได้ แปรยตินะครับและเป็นที่มาที่พรรคก้าวไกลโหวตสนับสนุนร่างของท่านประกรณ์วุฒินะครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมสสประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะครับผมเป็นผู้ที่แปรยติในร่างที่เป็นหารร้อยเอาไว้เมื่อคืนนะครับซึ่งสุดท้ายในกลายเป็นร่างที่ ถูกจับคู่ในการลงมติกับร่างของคุณหมอระวีในการหาร500นะครับแต่ผมก็จะแถลงว่าการแปรยติของผมที่ยื่นไปเนี่ยเพราะเห็นว่าร่างของกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ซึ่งเป็นร่างเดียวกับที่ยื่นเข้าไปในวาระหนึ่งนะครับเป็นร่างที่ไม่รอบคอบเพราะว่า ในการแก้รัฐธรรมนูญนั้น มีการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อพยายามที่จะบอกว่ากติกาในรัฐธรรมนูญ 40 นั้นดีที่สุดแต่พอเป็นการร่างกฎหมายลูกหรือพรบเลือกตั้งเนี่ยกลับเอากฎหมายลูกที่ใช้ในปี 54 มาใช้ในครั้งนี้มันกลายเป็นการเลือกตั้งที่เป็นลูกผสมครับและสุดท้ายเนี่ยผมกลับไปคำนวณกับคะแนนที่เกิดขึ้นจริงในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าการทำกฎหมายลูกผสมแบบนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาซึ่งปัญหาหนึ่งที่เราพูดกันประจำในการเลือกตั้ง 62 ก็คือคำว่าสสปัดเศษ ก็หมายความว่ามันจะทำให้มีสสที่คะแนนไม่ถึงเกณฑ์ที่ควรจะได้สสบัญชีรายชื่อ อาจจะได้สสบัญชีรายชื่อเป็นจำนวนมากและอาจจะมีผลทำให้2พรรคที่มีคะแนนต่างกันถึง3เท่าตัวเนี่ยแต่กลับได้จำนวนสสเท่ากัน ฉะนั้นผมจึงยื่นร่างแปรยติที่เป็นการคำนวณที่แตกต่างออกไปเพียงเล็กน้อยแต่ผลที่ออกมาจะแตกต่างกัน มากและ อาจจะสอดคล้องกับบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่บอกว่าสสบัญชีรายชื่อต้องเป็นสัดส่วนสัมพันธ์กันโดยตรงมากกว่าร่างของกรรมาธิการแล้วนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เมื่อวานนี้พรรคก้าวไกลยืนยันไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงส่วนมากแต่เห็นด้วยกับร่างหารร้อยในแบบที่ผมแปรยติไปซึ่งจะเป็นประโยชน์และจะทำให้การเลือกตั้งครั้งต่อไปไม่มีข้อครหาแบบเดิมที่เกิดขึ้นในปี 62 อีกครั้งครับ
ผมอาจจะเพิ่มเติมสั้นๆนิดเดียวนะครับ จริงๆผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้นะฮะว่า ตอนแรกมันก็น่าจะเป็นระบบแบบหาร100แต่อยู่ๆวันสองวันที่ผ่านมานะครับมันก็พลิกกลับ สิ่งที่ผมสงสัยก็คือ ไหนที่ท่านชอบพูดอยู่เสมอว่าสวเป็นอิสระ ไหนล่ะคือความอิสระ นะครับสุดท้ายนะครับสสรัฐบาล นะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านไปคุยกันตอนไหนนะครับ แต่เข้าใจว่าคงคุยกันที่ทำเนียบ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกดปุ่ม แล้วก็เปลี่ยนเลย นั่นหมายความว่าการทำหน้าที่ของสภาแห่งนี้ของสว ไม่ได้เป็นความอิสระจริงๆและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกลับไปใช้ระบบที่หาร500ซึ่งมันเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงการสืบทอดอำนาจ และก็คงจะมีความพยายามในการสืบทอดอำนาจต่อไปในภายภาคหน้า ผมในฐานะของโฆษกของพรรคก้าวไกล เราผิดหวัง กับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้ นี่ไม่ใช่การออกแบบระบบเลือกตั้ง ที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆมันเป็นการออกแบบระบบเลือกตั้งที่อยู่บนพื้นฐานว่า ใครได้เปรียบเสียเปรียบ ซึ่งสุดท้ายสมการตรงนี้ไม่เคยมีประชาชนอยู่ข้างในเลย นะครับ ก็อย่างที่ท่านเลขาธิการนะครับพรรคของพรรคก้าวไกลคือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนได้เน้นย้ำว่าเราจะยังคงทำหน้าที่ต่อไปอย่างเต็มที่ สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปหลังจากนี้คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ เราจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับเพื่อทำให้ ผลประโยชน์เป็นของพี่น้องประชาชนและนำไปสู่การคืนอำนาจให้กับประชาชนเพื่อที่ประชาชนจะได้กำหนดทิศทางอนาคตของประเทศไทยและของพวกเราต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับมีพี่น้องสื่อมวลชนท่านใด มีความประสงค์ที่จะถามคำถามเพิ่มไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านขอบคุณมากครับสวัสดีครับ